ตัณหาคือเชื้อแห่งการเกิด วัจฉะ เราย่อมบัญญัติความบังเกิดขึ้นสำหรับสัตว์ผู้ที่ยังมีอุปาทานอยู่ ไม่ใช่สำหรับสัตว์ผู้ที่ไม่มีอุปาทาน วัจฉะ เปรียบเหมือนไฟที่มีเชื้อย่อมโพลงขึ้นได้ที่ไม่มีเชื้อก็โพลงขึ้นไม่ได้ อุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น วัจฉะ เราย่อมบัญญัติความบังเกิดขึ้นสำหรับสัตว์ผู้ที่ยังมีอุปาทานอยู่ ไม่ใช่สำหรับสัตว์ผู้ที่ไม่มีอุปาทาน พระโคดมผู้เจริญ ถ้าสมัยใดเปลวไฟ ถูกลมพัดหลุดปลิวไปไกล สมัยนั้นพระโคดมย่อมบัญญัติซึ่งอะไรว่าเป็นเชื้อแก่เปลวไฟนั้น ถ้าถือว่ามันยังมีเชื้ออยู่ วัจฉะ สมัยใดเปลวไฟ ถูกลมพัดหลุดปลิวไปไกล เราย่อมบัญญัติเปลวไฟนั้นว่า มีลมนั่นแหละเป็นเชื้อ เพราะว่าสมัยนั้นลมย่อมเป็นเชื้อของเปลวไฟนั้น พระโคดมผู้เจริญ ถ้าสมัยใดสัตว์ทอดทิ้งกายนี้และยังไม่บังเกิดขึ้นด้วยกายอื่น สมัยนั้นพระโคดมย่อมบัญญัติซึ่งอะไร ว่าเป็นเชื้อแก่สัตว์นั้น ถ้าถือว่ามันยังมีเชื้ออยู่ วัจฉะ สมัยใดสัตว์ทอดทิ้งกายนี้ และยังไม่บังเกิดขึ้นด้วยกายอื่น เรากล่าวสัตว์นี้ว่ามีตัณหานั่นแหละเป็นเชื้อ เพราะว่าสมัยนั้นตัณหาย่อมเป็นเชื้อของสัตว์นั้น